น้ำตาที่มันไหลมันไม่ใช่น้ำตาที่เกิดจากความเศร้าค่ะ น้ำตาที่มันคลอตาอยู่มันเป็นน้ำตา แห่งการปิติสุขค่ะ ที่เรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ครูไม่เคยเสียดายชีวิตครูค่ะ ครูทะลุเป้าไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้พ่อแม่พี่น้องครูสบายค่ะ ครอบครัวครูรอดแล้วค่ะครูสามารถนอนตายแบบไร้กังวลได้เลยเพราะครูเชื่อว่าคลิปที่ครูสอนทุกคลิป จะต้องมีคนมากมายที่เปลี่ยนแปลงชีวิตกันอย่างแน่นอน ลูกศิษย์ครูกำลังแปลคลิปเป็นภาษาต่างประเทศลง YouTube มากมายค่ะ แค่นั้นมันก็เพียงพอสำหรับการมีชีวิตที่ดีและยอดเยี่ยมสำหรับทุกคนแล้ว ทุกวินาทีนี้ที่ครูลืมตามาเออวันนี้ฉันตื่นงั้นฉันลุกมาทำหน้าที่ต่อในการช่วยเหลือผู้คน ครูเป็นครูคนเดียวที่สาบานครูเป็นเจ้าของแบรนด์คนเดียวที่สาบานให้ตัวเองตายถ้าตัวเองเห็นผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวม ทำไมไม่มีใครเขากล้าทำ ในขณะที่ครูทำ